ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พอดีซื้อพระเหมามาครับ จากเพื่อนผมเองครับ เขามาขายให้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าจะได้พระอะไรบ้าง และก็จะคุ้มไหม เพราะบางทีการการซื้อพระมาเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อราคาถูกแล้วจะปล่อยได้ทุกองค์ บางองค์ก็ขายไม่ได้อยู่กับเรา เราก็ต้องอ่ารับต้นทุนภาระไปครับ แต่ว่าถ้าองค์ไหนปล่อยได้ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่าพระก็ไม่ถือว่าปล่อยได้ทุกองค์ อันนี้ที่ได้มาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ดองค์ครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง อันแรกนี่เรามาดูองค์นี้ อันนี้ก่อนดีกว่าเป็นตะกรุด ตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหม ซึ่งตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหมเนี่ย จริงๆอาจารย์ออสท่านแจกฟรีที่วัดสายไหม ผมก็เคยได้มาหลายดอกอยู่ และเห็นมีดอกนี้อีกดอกหนึ่งแล้วก็โค้ด เป็นโค้ดวัดสายไหม ก็จะเป็นตะกรุดรุ่นแรกของวัดสายไหม ดูแล้วก็น่าจะเป็นของแท้ครับ อันนี้ดูสวยงามดีทีเดียว ปอกก็จะเป็นปอกลูกปืนของ อ่า น่าจะเป็นเก้า เก้ามิลลิเมตรนะ เก้ามิลลิเมตรลูเกอร์ กับปลอก เอ็ม สิบหก สอด สอดใส่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เขย่ารูมีกิ่ง อันนี้ก็เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ อันแรกจะเป็นเครื่องราง ไปดูเหรียญต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญนี้ครับ พระครูถาวรธรรมสาร ก็เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญ วัดลาดทราย อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา รุ่นมั่งมีสีสุข สองห้าสามแปด นี่ครับ ก็น่าจะเล่นหากันหลักร้อย ดูแล้วก็น่าจะพอไหวอยู่ครับเหรียญนี้ เหรียญต่อมานี่ ขอดูข้างหลังหน่อยนะครับ งานสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราช ญาโนทยะมหาเถระ ปีศูนย์หก โอ้ อันนี้ถือว่าเหรียญเก่าเลย มาส่องดูกันหน่อยดีกว่าครับ เหรียญเก่านี่ก็ไม่มั่นใจว่าจะแท้หรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องเช็คดูอีกทีครับ เหรียญนี้ ออกหลังปีศูนย์หก เนี่ยครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะแท้นะครับ เหรียญนี้ ครับมาเหรียญต่อไปนี่ครับ หลวงพ่อสมควร วิชา วิชาสะวิชาวสาโล หลวงพ่อสมควรนะครับ วัดถือน้ำจังหวัดนครสวรรค์ ก็เป็น เกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ ในนครสวรรค์ก็น่าจะพอมีชื่อเสียงอยู่เหรียญนี้ก็เหรียญแท้ครับ เล่นหากันหลักร้อยแต่ว่าพศก็ ไม่ได้เก่ามากบางทีก็อาจจะขายไม่ออก อย่างนี้ก็อาจจะอยู่กับเรานานๆครับ แต่เนี่ยครับถ้าผิวแต่ว่าพระแท้ครับผิว ผิวแบบ ผิวติดวิ้งมีลุงๆอะไรเงี้ยครับคือเหรียญถ้าเหรียญประมาณปีสาม ห้าสามหกถ้าเก็บดีๆก็จะขึ้นลุงเนี่ยครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับ จากไหนเอ่ย พระราชทาน พระบรมราชานุญาตปฏิสังขรณ์วัดนิเวศธรรมประวัติ ปีสองเจ็ดถ้าปีสองเจ็ดนี่ก็ถือว่า เก่าอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับรอยตัดขอบของเหรียญ ก็ สวยงามครับเหรียญนี้ ส่องกันดูนี่เนื้อหาชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม ครับรายละเอียดชัดเจนนะครับ พิมพ์ก็ชัด คือเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าข้างหลังจปร เหรียญนี้ก็น่าจะน่าจะขายได้ เหรียญนี้หลวงพ่อหม่อมหลวงทวีศักดิ์ ดารากร ปีสามเจ็ด รุ่นแซยิดมีแล้วรวย วัดป่าสมเด็จถ้าปีสามเจ็ดนี้ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่า สวยงามดีทีเดียว หลวงพ่อหม่อมหลวงทวีศักดิ์ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกที อีกเหรียญหนึ่งครับหลวงพ่อสุโขทัย ก็ดูแล้วมีความเก่าอยู่เหมือนกัน ปี ปีสองหนึ่งอ่ะอย่างนี้ถือว่าเก่าครับ ถือว่าปีลึก วัดสวนลำไย จังหวัดชัยนาทหลวงพ่อสุโขทัยไอ้พระเก่าๆปีลึกๆอะไรเงี้ยโดยมากก็จะจะทำเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อสุโขทัยพระพุทธชินราชทั่วไปนะครับในขอบ ขอบเหรียญเหรียญนี้ก็ถือว่าเหรียญเก่าเหรียญหนึ่งแต่ก็ยังไม่รู้ว่า จะปล่อยออกหรือเปล่า นี่ครับวันนี้พอดีเหมาพระของเพื่อนมาครับ ราคาก็ไม่แรงสองร้อยห้าสิบบาท แต่ก็ถ้าการเหมาพระมาอย่างเงี้ยราคาไม่แพไม่แรง มันบางทีบางทีก็อาจจะไม่คุ้มแต่บางทีก็คุ้มเพราะบางครั้งก็เหมาพระไม่ได้พระแพงอะไร เราก็ปล่อยออกเราก็ถือกำไรถ้าปล่อยไม่ออกเราก็ต้อง แบกรับภาระ ภาระไว้ครับ อ่าคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ